สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้บุ๋มสิพา พี่พาน้องเฮ็ดอัน แกงบักอึเหล็กเนาะจ้ะเนาะ บ่สุภาพก็บ่นั่นก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนี่ย อันนี้บุ๋มสิย่องยานางเนาะจ้ะแล้วก็เอาอัน ผักอึเหล็กน่ะ อันต้มไว้เนาะจ้ะแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะแต่ว่านี่บุ๋มใส่ยานางแล้ว ใส่ยานางลงไปไว้เนาะจ้ะเนาะก็สิมี เครื่อง ขอฟังฝาหม้อแป๊บนึงนะจ๊ะ หน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ นี่คือต้มไว้แล้วนะจ๊ะเนาะต้มแล้วก็รินน้ำออกแล้วก็ปั้นใส่ตู้เย็นไว้นะจ๊ะเนาะ ของโปรดประโยชน์เยอะนะจ๊ะเนาะอันนี้ อุ้ย <laughs> อันเครื่องใส่ก็จะมีพริกนะจ๊ะเนาะพริกตำ นี่ก็จะเป็นน้ำปลาร้าเนาะจ๊ะเนาะน้ำปลาร้าต้มแล้ว ประมาณ2ช้อนนะจ๊ะเนาะ ก็จะมีหัวชิงไคร้นะจ๊ะเนาะ หัวชิงไคร้แล้วก็บักแข้ง นี่ก็สิเป็นเกลือนะจ๊ะเนาะ เกลือแล้วก็ นี่น้ำปลาร้าผมเตรียมมาไว้ถ้าเกิดบ่พอนะจ๊ะเนาะ เตรียมมาไว้ถ้าเกิดบ่พอก็ได้ใส่แล้วก็มีร่อนนำนะจ๊ะเนาะ แกงสูตรบุ๋มนี่สิบุ๋มที่ใส่ร่อนนะจ๊ะ พอใส่เครื่องทุกอย่างแล้วเราก็รอหม้อเดือดแล้วก็ค่อย นี่นะจ๊ะ ก็แกงเตาถ่านคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องมึงดู เตาถ่านแบบโบราณแบบบ้านเฮานี่เนาะจ้ะเนาะ อาจสิคอแหบๆแน่เด้อจ้ะเพราะว่า เจ็บคอหลายพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้ไปเล่นฝุ่น ผมก็ได้ใส่เกลือลงไปเนาะจ้ะเนาะใส่เกลือลงไปเด้อ ประมาณเครื่องซ้อนเนาะจ้ะเนาะนี่ผมเตรียมมาขอนๆซ้อน แล้วก็เอาหัวฉิงไคร้เนาะจ้ะหัวฉิงไคร้ใส่ลงไปเลยเด้อ แล้วก็พริก เอาพริกที่ตำไว้น่ะจ้ะตอนตำบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหมดจ้ะ ยันมัน สั่นไปเบิดครัวเนาะจ้ะเนาะใส่พริกลงไปเนาะจ้ะเนาะ หน้าตาเราก็จะเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็คนให้เราเข้ากันนะจ้ะเนาะ คนให้เข้ากันเด้อบัดนี้เด้อ นี่ พอคนให้เข้ากันก็ ปิดฝาไว้ก่อนนะจ๊ะเนาะให้เราเดือดบัดนี้ โอ้ดูอะไรบุ๋มซึมใส่ น้ำปลาร้าลงไปเลยเด้อจ้ะเนาะตอนนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นน้ำปลาร้าต้มสุกแล้ว ขอคุ้งเล้งคุ้งเล้งออกก่อนเนาะจ้ะเสียดายอยู่ในกระปุกเนี่ย นี่ คุ้งเล้งคุ้งเล้งออกเลยนะจ๊ะเนาะ นี่ประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ ใส่ปลาร้าแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้แล้วจ้ะบัดนี้ ปิดฝาหม้อไว้แล้วก็รอน้ำเดือดเนาะจ้ะเนาะรอเดือด ฟดจากเบ๊บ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 แล้วก็มาใส่ บักแข้งนำก้นเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวถ้าใส่ตอนนี้บักแข้งมันสิ ด้านไฟเนาะจ้ะเนาะมันก็สิเป็นแบบด้านๆกินบ่แซ่บแหม เตาถ่านพี่น้องเอ้ยเตาถ่าน อาจสิบ่ดูดีดอกเด้อจ้าเตาถ่านนี่บ่ได้เอี่ยมใหม่อ่องคือจั่งเตาแก๊สราคาพันเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่ราคาหลักร้อยเนาะจ้ะเนาะ ระหว่างรอหม้อเดือดเนาะจ้ะเนาะบุ๋มก็ ขอบคุณสำหรับทุกเลิฟเนาะจ้ะแล้วก็ทุกกำลังแรงใจนะจ้ะที่มา เป็นกำลังใจให้บุ๋มเนาะจ้ะบุ๋ม ก็พยายามไปอยู่จ้ะไปให้ทุกๆบ้านเนาะก็ไปตอบคอมเมนต์เก่าๆอยู่จ้ะเพราะว่าคอมเมนต์ใหม่นี่บุ๋มก็สิกดถูกใจไว้ให้เนาะจ้ะเนาะบุ๋มก็ได้ส่งหัวใจไปให้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ แล้ว ก็ตอบคลิปเก่าๆเก่าๆมาเรื่อยๆเนาะจ้ะให้มันแบบว่า ถ้ามาติดตามไว้อะบุ๋มจะได้ไปติดตาม ถ้ามา อุ้ยเว้าลิ้นพันกัน คอก็แหบพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดที่มาจับมือบุ๋มใหม่บุ๋มก็สิได้ไปเนาะจ้ะเนาะถ้าตอบคลิปเก่าๆเนาะจ้ะเนาะ รอหม้อเดือดแล้วจ้ะอีกจะเดือดแล้วค่อยสิมาเบิ่งเนาะ บุ๋มลืมบอกอันนึงจ้ะ แกงนี่บุ๋มสิบ่ใส่ชูรสเด้อจ้ะเพราะว่า น้ำปลาร้านี่เพิ่นปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะจ้ะเนาะตอนนี้ไฟโอ้หมู่เจ้าเบิ่งไฟลุกดูป่ะ เบิ่งไฟลุกดูล่ะพี่น้องเอ้ยหม้อเดือดยัง อุ้ยกำลังเดือดจ้ากำลังเดือดได้ที่ได้ที่ป่ะนะ เดือดแล้วบุ๋มก็ที่ใส่บักแข้งลงไปเลยนะจ้าตอนนี้ใส่ลงไปเลย หม้อ เดือดบักคักนะจ้ะบ่ต้องมีผักอิหยังมาเพิ่มนะจ้ะเนาะ เดี๋ยวรอเราเดือดจักหน่อยให้บักแข้งสุกแล้วจ้ะเนาะ มานะเบิ่งฟดคักฟดแน่จ้ะฟดบิบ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 อยู่ผัวอุ้ย สุดยอดสุดยอดจ้ะสุดยอด ปิดฝาหม้อไว้อีกนะจ้ะเนาะก็รอให้บักแข้งเราสุกแล้วก็ค่อยซิมเบิ่งรสชาตินะจ้ะเพราะว่า ผักอือเล็กน่ะ บุ๋มก็ได้ต้มน้ำทิ้งแล้วก็ปั้นไว้เนาะจ้ะเนาะ เขาก็บ่ต้องแกงโดนนะจ้ะเพราะว่าเขาจืดแน่แล้วเนาะจ้ะเนาะผักอือเล็กนะ หมู่เจ้าฟังเสียงฟด โอ้ย ใส่เตาถ่านใส่ฟืนแล้วฟดสะใจดีขนาดเลยจ้ะ โอ้ยเสียงแหบแน่เลยจ้ะมื้อนี้เด้อ ไปเล่นฝนมาพี่น้องเอ้ย เสียงเลยเป็นแหบๆเนาะจ้ะเนาะ เจ้าเบิ่ง เปิดเบิ่งอีกดูเถอะจ้ะ ฟดคักฟดแน่แท้บ่ปิ้ว เราเห็นบ่ไอฮ้อนขึ้นมา ป๊าด หลังจากที่รอบักแข้งสุกเนาะจ้ะเนาะบุ๋มก็สิพาไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกจักแป๊บนึงเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็สิเป็นบรรยากาศด้านนอกนะจ้ะนอกครัวเนาะ หมู่เจ้าเบิ่งฝนตกน้ำจืดน้ำ เบิดเลยโอ้นี่น้องเป็ด เป็ดของบุ๋มนะจ้ะบุ๋มก็เลี้ยงไว้ประมาณ8ตัวเนาะจ้ะเนาะ พวกชีฟ้าก้อนนั่นน่ะโอ้ย ตะเวนกำลังที่ตกดินจ้ะตอนนี้ บรรยากาศดีคักยามแลงๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็ต้นบักนาวสีให้เขาแล้วจ้ะ แต่ว่าหน่วยเราบ่ทันได้ใหญ่ บ่ได้อันนี้ปานใด นี่ก็ได้เป็นออกใหม่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าหน่วยนี้เราสิใหญ่เติบบ่เห็นบ่ หน่วยใหญ่ โอ้มันเจ้าเบิ่งพวงนี่จ้ะเบิ่งพวงนี่เอานะ ป๊าดหน่วยใหญ่เด้อหน่วยเนี่ยหน่วยบักใหญ่พวงน่ะ นี่เป็นต้นบักกอแล้วจ้ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งหม้อเดือดต่อนะจ้ะเนาะบัดนี้ เอาตอนนี้ก็มาเบิ่งหม้อแล้วเฮาได้เนาะจ้ะเนาะหม้อเดือดขนาดใดพี่น้องเอ้ยบัดนี้ โอ้ย ฝดเบบๆๆคักแน่ซิมรสชาติเบิ่งจักหน่อยกันเนาะจ้ะเนาะ รสชาติ อีกจักหน่อยก่อน รสชาติก็สิจางน้อยๆเนาะจ้ะเนาะใส่เกลือลงไป แล้วก็บุ๋มก็สิเติมน้ำปลาร้าอีกเนาะจ้ะเนาะ หยอกๆๆๆๆๆจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะเทลงไปกะประมาณจาก นี่จ้ะ ครึ่งทัพพีก็ได้เนาะจ้ะเนาะ พอดีอันเอามือจับไทยน่ะจ้ะเลยบ่ได้ ตักเอาอันเทตวงให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ บุ๋มก็เลยเทเลยเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ตวงให้เบิ่งเลยว่าหั่น ลงไปแล้วก็ซิมโอ้ย สุดยอดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยได้เวลาใส่ร่อนนะจ๊ะเนาะ นี่ขั้นตอนสุดท้ายเอาร่อนลงไปเลยนะจ้ะ เทบัวลงไปเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นี่พอเทร่อนลงไปน้ำแล้วก็สิเซาฟดเนาะจ้ะเนาะ ก็รอให้ร่อนสุกจักหน้อยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้บุ๋มใส่ร่อนห่อนึงเนี่ยจ้ะ ตอนนี้ก็บ่ทันเหลียวเห็นร่อนหรอกจ้ะ เพราะว่าอัน เราจมน้ำอยู่เนาะจ้ะเนาะร่อน หม้อก็ฟดดีหลายพี่น้องเอ้ยพ่อ โอ้ย เบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นี่ บุ๋มกะสิรอ ล้อนเลาสุกเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งหม้อเดือดๆไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ โอ้ หม้อ แต่ว่าหม้อเลาฟดดีๆ โอ้ย ฟดคักฟดแน่ อันมื้อนี้ก็บุ๋มก็สิขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ อันพาพี่พาน้องมาเฮ็ดแกงอึเหล็กเนาะจ้ะ ใส่ล้อนเนาะ ถ้าผู้ใดมักสูตรนี้ก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้บุ๋มด้วยเด้อจ้า ให้ได้ถึงฝั่งฝันนำพี่นำน้องนำมันเพื่อนๆนำทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า ขอมอบบ้านหลังน้อยๆของบุ๋มไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกผู้ทุกคนนำเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็บุ๋มก็ได้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า